สวัสดีครับพบกับผมช่องเสี่ยโจ้ Channel เหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอัปเดต อ่าสวนแตงโมเสี่ยโจ้นะครับ ปกติก็ว่าสิบ่บ่ถ่ายให้เบิ่งหรอกเพราะว่า <laughs> ย้านมันบ่เป็นหน่วยนะครับย้านอยากอายคน ก็เลยว่ามื้อเอ้า จังไรจังไรแล้วก็อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งไปพร้อมกันเลยดีกว่า อันนี้ผมปลูกมาได้ประมาณสามสิบอ่า สามสิบห้าสามสิบหกวันนี่แหละประมาณนี้แหละครับเดือนกว่าๆนะครับแต่ผมบ่ได้ถ่ายเบิ่งจักเทื่อ <laughs> ซุ่มไว้อยู่ พอกับมีคนก็บอกว่าโอ้ยปลูกมันสิได้กินบ่มันคือดอกนะ ผมก็อายเขาผมก็เลยบ่กล้าถ่ายลง นะครับ นี่ผมก็มั่นใจแล้วว่าจังไดผมก็ได้กินแท้แน่นอนนะฮะนี่ฮะ พอมันจะผมเห็นดอกแล้วนะเห็นไหม นี่ฮะดอกดอก นี่ก็เริ่มเริ่มมีดอกแล้วนะครับเริ่มมีเกสรมีดอกมาแล้ว ทั้งหมดผมปลูกไว้สองไร่สองงานนะครับโดยประมาณ สองไร่สองงานนี่ สวยครับกำลังสวยเลยฝั่งนี้กำลังสวย นี่ก็ถือว่าโอเคนะ ผมว่า ไปผมจะพาเบิ่ง มีทั้งหมด ยี่สิบคู่นะครับ ยี่สิบคู่ก็หมายถึงว่าสิเป็นร่องอย่างไร ที่มันบ่สวยอะเพราะว่าผมใจร้อนนะฮะที่เป็น ขึ้นมาเนี่ยผมใจร้อนเกินไปผม อ่าจังไรล่ะบ่ค่อยมีเวลาช่วงนั้น ผมอยากจะปลูกเร็วมันก็เลยให้คู่มันบ่สวย พอผมปั้นไว้นะไถแล้วก็ปั้นไว้นะดินมันดินมันเปียก พอเขามาเฮ็ดแต่งคู่มันก็เลยให้เป็นก้อนขี้ไถจังซี่ฮะ มันให้เฮ็ดให้บ่ร่วนซุย แต่ก็บ่เป็นหยัง อ่ะถือว่ามีแมลงน้อยๆนึงอยู่ บ่เป็นหยังครับค่อยแก้กันไป ไปผมจะไปเบิ่งไปเลย เอ้ยเพียวะขึ้น เนี่ยตอนนี้ก็สวยเลยครับผมว่า นี่เนาะ พูดครับพูดพูด อู้นะครับมันจะยาวไปพูดนะยาวไปพูด ยาวไปพูดเลย ยาวไปขอ หอดป้ายเห็นไหมตอนคนเห็นเห็นป้ายโอ้ยไกล ไปผมจะพาเบิ่งไว้เลย เบิ่งกันไว้เลย นี่ก็สวยอยู่นะฝั่งนี้ก็สวยนะผมว่า มา สามสิบห้าสามสิบวันนี่แหละประมาณนี้แหละ เราบ่ผิดนะ ก็อีกประมาณสามสิบวัน ก็น่าจะได้เก็บผลผลิตละ ฝั่งนี้ก็สวย ว่า ว่าทายให้เบิ่งอยากมันบ่ได้กินหน่วย อยากเขาดูถูก <laughs> นี่ แต่ตอนนี้ผมมั่นใจแล้วว่าจะได้บักแตงผมกับเป็นหน่วยแท้แน่นอนครับ <laughs> อันนี้ก็ว่างนะช่วง ผู้ใดมีความคิดเห็นอะไรก็ส่งของความมาได้นะครับเป็นบักแตงแรงนะครับ ผมบอกกันว่าเป็นบักแตงแรง ไม่ได้รดน้ำเลย ไม่ได้รดน้ำแม้แต่หยดเดียว ยกเว้นการฉีดอ่าฮอร์โมน นะครับฉีดฮอร์โมนเขา ทั้งใบ นี่กำลังสวยครับ อู้ก็สวย ก็คือสิบ่ได้ย่างไปมันไกล เราจะพาย่างไปเบิ่งทางนี้ นี่กำลังขึ้น จะขึ้นซ่าเนี่ย นะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวครับอีกประมาณเดือนหนึ่ง กินได้แน่นอนเดือนหนึ่งครับ อีกเดือนหนึ่งเนี่ยเต็มที่เลยผมว่าน่าจะเขียวเต็ม กว่านี้นะเพราะช่วงนี้มันบ่ทันเต็มปานใด อาจจะมีช่องว่างอยู่นะ โอ้ยนี่สวยแฮงครับนะเนี่ยมึงนะ พอดี เอาของมาให้หมาหน่อยอยู่นะก็เลย แวะมาถ่ายให้เบิ่ง อัปเดตล่าสุด <laughs> นี่แหละสวนแตงโมเสี่ยโจ้ เฮ็ดเป็นปีแรกครับลองลองผิดลองถูกเองว่า ผมเฮ็ดนี่มันสิโอเคบ่นะ สิโอเคบ่ ก็ลองผิดลองถูกเองเบิ่งว่ามันสิประสบความสำเร็จส่ำใด อ่ามันสิขายได้บ่ อ่ามาเบิ่งกัน เอาละอีกสามสิบมื้อครับ อ่า สิพาเบิ่งทาง นี่ก็สวยอยู่เด้ โอ้ยมันว่างเลย ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะ นี่ครับช่วงนี้สวย แถวนี้ก็สวย รับประกันว่าได้กินแน่นอนแหละ <laughs> ได้กินแน่นอน เบิ่งไปพร้อมกันเลย โอ้ แต่ผมบ่ได้กำจัดวัชพืชนะครับผมปล่อยเลย ผมบ่มีเวลามาเฮ็ดเอาหรอก ส่วนมากก็สิเป็นพวกหญ้า ผักนี่นะ ผัก อิหยังสักอย่าง ผักเสี้ยนป่า <coughs> ขออภัยนะครับ นี่ก็กำลังขึ้นสวย พูดแล้วครับป้ายก็จะพูด ทั้งหมดเนื้อที่ก็สองไร่สองงานนะ ปลูกไว้ ว่าสิเฮ็ดพอเล่นๆพอได้เบิ่ง เฮ็ดไปเฮ็ดมาเออมันก็คือยังคืออยู่ <laughs> ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง ตอนแรกบ่กล้าถ่ายเลย <laughs> อย่า อายคนนะ ย้านบ่ได้กิน แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มสิมั่นใจแล้วว่า จั่งใดผมก็ได้กินแน่นอน อาจจะมีหญ้าแหน่นะครับ แต่แตงโมก็สวยกัน ปุ๋ยใส่เทื่อเดียวครับ ปุ๋ยใส่ตั้งแต่ตอนผมปลูกเทื่อแรก ปลูกเทื่อแรก ปุ๋ยกระสอบหนึ่งสิบห้าสิบห้าใส่บ่หมดดอก เราเข้ามาให้มาใส่อีกตอนเป็นหน่วยนี่ให้ใส่สูตร ยังผมจำบ่ได้เดี๋ยวต้องไปศึกษาข้อมูลอีกรอบนึง นี่ครับ อ่ะ ผู้ใดว่างก็มาเล่นได้ครับ มาเล่นมาเที่ยวชมได้นะ นี่ โอ้มีแต่เครืออวบๆ สวนแตงโมเสี่ยโจ้ สองในพื้นที่สองไร่สองงานนะครับ กะบ่ถือว่าหลาย แต่กะบ่ถือว่าน้อยปานใดพอได้ป่น ไป แล้วผมจะย่างข้ามไปเบิ่งฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็โอเคอยู่นะ แต่ก็ บ่ทันหนาปานใด ว่างๆหม้องหนาครับ ถือว่าบ่น่าเกลียด เอาเบิ่งว่าผลผลิตมันสิได้หลายปานใด ถ้าผู้ใดมีแม่ค้าพ่อค้านะครับ พ่อค้าแม่ค้าแตง สนใจนะครับ อีกสามสิบมื้อครับ มาเบิ่งเอาเลยครับ มา มา มาว่า อ่า มาเหมากันน่ะ เหมาสวนเลยก็ได้ ว่าเอาโลจักบาท เป็นแตงกินนารีนะครับ แตงพันธุ์กินนารี กินนารี ผู้ใดสนใจพ่อค้าแม่ค้า ผู้ใดสนใจก็ทักมาเลยครับ หรือผู้ใดมีคนรู้จักพ่อค้าแม่ค้านะครับ ประมาณเดือนหนึ่งน่าจะได้เก็บผลผลิตนะครับ ประมาณสามสิบมื้อนะ ทักมาได้ จะได้ก็ได้มีแตงให้แท้แน่นอนครับ ถ้ามันออกมาประมาณนี้ผมรับประกันเลย เนี่ย บ่น้อยก็หลายละ แต่ว่าซ้ำตันหนึ่งนี่ได้แน่นอน รับประกัน ในพื้นที่ขนาดนี้นะ ผมรับประกันให้เลย อืม ตัวนี้อาจจะมีเพลี้ยแหน่จักหน่อย เอิ้นเพลี้ย อ่า อิหยัง เพลี้ยน้ำค้างหรือเปล่า โอเคครับผมฝากไว้นำแน่ครับ สวนแตงโมเสี่ยโจ้เด้อ ผู้ใดพ่อค้าแม่ขายอยากได้ก็มาเอาไปขายได้ มาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับผม โอเคครับผมฝากไว้ครับ สวัสดีครับ ไปละ